คอมพิวเตอร์บีซีปะพูดละ เจอได้ไว้เดี๋ยวท่อนตั้งมาโลละกี่เตอละ ตั้งมาโลละกี่เตอไว้ไม่ตั้งมาโลละเรดูก็เตอร์ตีวละ อะคนเนี่ย ซีซีมูมูปากบ้านเลยแล้วปากลาบอกว่าท่อก็จะเตอร์ชีบแหละเนาะก็จะเราก็ไว้ก็จะอีเวอเรสต์ อะคนเนี่ยก็จะทอก็เตอเราเคยบุหรอเนาะ ปากแหละท่อไปเนี่ยปากเที่ยวตาละ คือแหละที่เดือนเนาะคือแหละที่โอ้หล่อตากีตาวะโอ้หล่อตาดินเพื่อนเนี่ยอะคนเนี่ยปากบ้านเลยคือเนี่ยดินเพื่อนติดเนี่ย มาเนี่ย โอเค ready แล้ว Hey, hello. Hey, hello. Hello, hello.
เฮโลเฮลา
Salafa, hello.
ซาลาบาเฮโล
Pame papa.
เมปะควา
Di ki kito.
ดีเคคิโต
Tiga luito.
คีกาลุโต
Go.
นอกิคีปุตุคะ
မေဝနောဂီတာ
ဖဲတဲ့ကွန်ပျူတာကျနေအဖြစ်ကတလောမီ
မေမေဟခုခရဘေအဖြစ်ကတလောမ
အော်
ပါရကွာလေလီဘူးနေမအထောတမလိုတီချာလာအဝတဟာမာရောပတမူလာပါမ
မီယာမီယာ
ဟဒီရတဲ့ပါအတေဝီလီမကလေဟာလခုတဒီတဖနေမမိကြတရမှုပလေအနေတကြီးလာမပကတိလာမ
โอเคမကြလဲ
แค่อิเตปันฟิลิเมีย ว่าแค่เงาตะดุเนาะแต่ไปวิลีคนเนี่ย อาจจะเนียหรออีกว่าจะเจอตอนนั้นเนาะอาจจะเนียหรอ
နပမီယာကွန်ပျူတာ A B C ဖဲရမရပလက်ထူပါဖုန်းနေ
อ๋อเออไม่ไม่ไม่คอมพิวเตอร์บีซีละมั้
ရပလက်တဲ့ကလပ်နာဝီလီမီယာဖဲပကလခီတဒီဖဲနေ
อ๋อ น่ะซื้อกว่ากูวิธีเคียเมียแพ้น่ะเซลาโฟแพ้น่ะมาลาปเวลกเลยท่อคือตัวดีเลิกเจอคนเมีย โอ้คาดิเนาะ เขาดูปกมักรอๆเสียบ้านเนาะบอกรออ่างงานเนาะประมาณเนาะ อะคนเนี่ยปะเปลกันเนี่ยลงลงเกတော့ เออสื่อละอภิเชกันเนี่ยเลจีดอดูเนาะเนาะเลจีเนี่ยดอลลาร์แล้วก็ลอกลอกลอกเนาะยังมาเกลไปเรื่อยๆเนาะအခုနေသူကငါရစားလဲမနော်တတရေခါ
ပါလေထိုဒီဖနေအလူပွေလေနတိဘလေအနေပါလူပွေကလောသရှိမ
ဟမ်အကလောသရှိအကလောသရှိโอเคเปิดละตามมาให้โอเคเปิดไว้กระเตงต่อละ Let's go เอาละ
ဒီကွာလဟခုလောပွေဖဲပတေဟာတလောနေတူလီမော
อ๋ออ๋ออ๋อแกแกคอมมิโดบิซี่โอ้โหโอ้โห
啊，但是过来嘞，顶下哩，我的等你把老村。
โอเคโอเคที่น้องอุปสรรคที่เจเนาะปกติมุดาปกติที่เนาะโอเคเฮ้ยนายดีกันแหละ
เฮ้ยคือที่ไงตั้งเราอย่างไรมาเตรียมดูแลที่จ้าเนี่ยก็มาดีบ้าจ่าได้แล้วดู
ฮ่าฮ่าฮ่า那家人的来哈，白白的不落万的，不落边呀吧面，那么样多了，不落的看你老在那么样的看呢，那给的那给的吧来，
哈哈哈哈！这个你在那呢，你出门娘娘下来，有跑到那呢，七路呢，那去那拖来拖来哩，这个记得不来呢，你把马子要乌嘛，是你个了。
ฮะฮะฮะเฮ้ยขาดื้อเจ้าหน่อ
ระขาดื้อเนี่ยระ
มาละเจ้าลี่ขาดิ
เมียเนี่ย มาบูตาเตอร์นี่
อ่ะ ตายตัวเนี่ย เดี๋ยวดิยา
เฮ้ย แต่ละบอกควเนี่ยมีบัวเนี่ยขอละกันหรอซื้อมาเย็นเนี่ยที่ตามมา
คอมมิวนิสต์บีซี เตเวทคอร์กะ aku ni kita malon deh kecil ini ni no boleh lagi dah dulu mahal kau ni no
เมตระ
Nah คุยโช
เวทรานี่ลีตรานี่ลี
เฮ้ย แต่ระเล่
ตื้อตาดิเพล อีเต้นดื้อนี่เมียตาดิเพลตื้อแต่เมียตื้อนี่ย่อๆว่ะ
ว้ากูได้นักกันเนาะมาก็มีดีเนาะ
นี่
ผมที่ฉันเนาะ
นี่
โอเค let's go
เฮ้ยพวกโดนเลยเบ้
อ๋อ อย่าบ้าเฮไรพายพาตอนรอบุญยเด้อ ว่าคอมิโด เอ บี ซี ได้ตะกรอบนะกันเมื่อ มาเลยอย่าดิมาเลยอย่าดิ
ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าเต้นซื้อดิเมียซื้อเตียเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า
Wow. ตรามุชิชาชิชาชิชา
ไม่ด้วย บี ซี ตะกรอบเนาะเจ๊ จีลาก็ลดไปชิงตุ้งนี่เนาะปะ
แกแกชิตะกวดกวดชิชาชิชาชิชา
อ๋อ แก เอาพวกเรา แกเนาะแต่ใคร ไม่ว่า พุ่มนี่แหละโทษที่ไหนโทษทอกอนเนี่ย
โทษทอกอ
หายละหายละโทษทอกอหายละหายละ
ลูกกระเทลูกกระเท
โทษกลวะเนาะ
โทษทอกอหายละ
อาหาเวก็ยุบปัทเนาะแต่ให้ยกปลาโชเนาะแต่ให้แกคนละกี่หมอเนาะ ให้เยหมอ
เออหายนอนเนี่ยเนี่ย ก็อยู่กับแวนนกกระจอกเทเนาะอันนี้เนาะ
เฮีย
ก็เกจ่อเลยเด่นเนาะเพราะอย่างนี้วิ่งวิ่งเนาะ เนาะ
ไม่มีหรอ
อ๋อสาวเลยหนูมูหนูวันนี้แหละแค่นี้
ชินวีนี่
ทีนี้นี่น้องมาบลอดนะฮะ
อ๋อนัมเบอร์
ถ้าเราเล่นวีมาหลังว่าเนาะไหนดูได้มั้งเนาะ แกกี่อ้อนก็ปกติเปียวเนาะอ้อนก็ทั่วดีเนาะ พอนับหลอดมาได้เนาะ
ก็มาบาตัวเลยเป็นยัง
บัดโทรไปนั่นนี่แหละตั้งแต่เนี่ย
อะขอแต่นารีกินารียัง
ตัวนั้นกินอะไรเนาะ วัวแต่ละมือจะมีแค่ดูได้มูเซ็กซี่มา กูจะได้เองได้เลยต้องลองเนาะ เนี่ยเขาจะคุยเขาดีเลยอะไรที่ไปละ
นี่ละลูโทนี่ว่ะ
ลูทนี่โน่เนาะลูทนี่แพ้อาเตนนี่แหละช่วงนี้แหละ
นั่นတော့ဘာရပါ
ไอ้หน้า เออเนาะโทษดีเลยเห็นแล้วลูทนี่เนาะลูกตื่นแล้วบัวเนี่ยเนาะตื่นแล้ว
เฮลเล
จอละไอ้
วะก็
จอละวิมาจอละที่เดซอกุเนาะบอซอกุที่เด
อ๋อมัว
ซาเลมือเนาะเนาะซาเลมือเนาะซาเลบ่แกหัวก่อนเนาะ โอเคเนาะเธอ ว่าจะเปลี่ยนเนาะแม่โทษดีแล้วก้อยแล้วตอนนั้นไว้บ้านเนาะไม่แล้วแต่บ้ากูแล้วบ้ากูเนาะโอเคเนาะ โอเค let's go ลุย ว่าโทษดีจริงนะโทษดีเลยไม่เราเตะรู้อะไรมาทำไมดู เว้ยเว้ยเว้ยโอเค ว่าโทษดีเลยตั้งลูกเปลี่ยนวันเนี่ยวันเนี่ยเอ้ไม่เราเตะกันไหมเล่นวันเนี่ยเออเตะพวกนี้ดิ เว้ยเว้ยเว้ยมันเตะหน้าเสียอะไรเว้ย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 
我不没过来的。
我为了那呢？
那不，阿爸有，我爸查查有，把你家了，那掉了吧。
แต่เนี่ยปกติที่น่ะปกติมาใส่มือรออัดขอเกียร์กันรีบโดนจะเนาะตะคีซะ
เล็กลิ้นจัง
โดโดโดไงล่ะโดโดโดเยอะเยอะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลาลีลาลีลาลี
ไม่ยาน
ว้าว ตัวเออดิ กันกูหรอก็มากันล้อกันเนาะ เดี๋ยวกูเรียกว่า กูเรียกว่าผมนี่เด้ ลาดิลาดิ ไอ้ย
Come on,
พ่อ อ๋อที่เพื่อนเนาะ จะทีแล้วไปแอร์ที่เผาไปที่กระชนเนาะ
ว้า
Aduh.
อะไรไปนะ ยาลี ยาลี
Enggak lah, enggak lah.
เฮ้ยเนี่ยมาละครเนี่ยไอ้ก็ไม่ได้มีอะไร
Kita ada Allah tam.
เฮ้ยหัดต้อยมาได้
Apa ya? Aduh kecil. Wow, ye.
เมีย